สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆคอหวยลาวเด้อค่ะ มื้อนี้น้องมาส่งตัวเลขให้ในตารางหวยลาวประจำวันค่ะ ที่ผ่านมาประจำวันพุธที่ 5 เดือน 5 น้องมักหลายมักเลข 9 แฮง เลข 3 ตัวแตกในตารางอีกแล้วจ้า แต่ว่าสูตรที่น้องคิดได้นั้นน้องจะบอกว่ามันเป็นสูตรลับเฉพาะเลยนะคะ คันผู้ใดมักก็ฝากพี่ๆติดตามในเด้อค่ะ งวดวันพุธก่อนหวยไทยออก น้องฟันเลข 9 ให้มัก 9 แฮง คิดว่า 9 มาแท้ มาอีหลีค่ะพี่น้อง งวดประจำวันที่ 15 ที่ผ่านมา น้องฟันให้เลย 9 หลักหน่วยล่างมาแท้ เลขในตาราง 3 ตัวน้องจะบ่ค่อยเจาะให้เด้อคุณพี่ แต่ว่าคันเป็นเลข 2 ตัวที่น้องมัก น้องสิเจาะเลขให้เลยทุกงวดค่ะ งวดที่แล้วให้ 09 39 69 79 99 ออก 99 ล่าง 902 ออกบน แตกในตาราง 3 ตัวตรงๆเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าคันมีพี่ๆอยากรู้ว่าสูตรนี้น้องเอามาจากใด เฮ็ดแบบใด คิดแบบใด คันพี่อยากคิดตามน้องสิมาลงให้ แต่ว่าคลิปนี้เอาเป็นสูตรที่น้องเจาะให้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าสูตรนี้นั่น สูตรที่น้องคิดได้ น้องจะเจาะให้เฉพาะเลขเด่นประจำวันเท่านั้นค่ะ มาเบิ่งงวดต่อไปค่ะพี่ งวดประจำวันศุกร์ วันที่ 17 เดือน 5 ที่ผ่านมา ออกเลขในตาราง 3 ตัวบน 2 ตัวล่างอีกแล้วค่ะ น้องมักแฮงเลข 7 งวดหว่างหั้นนี่ บวกแล้วก็บวกอีก ลบแล้วก็ลบอีก 7 เด่นมาคักเลยงวดที่แล้วค่ะ ในตารางนั่นแตกทั้ง 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง แต่สูตรนี้ที่น้องคิดได้นั่น ในอาทิตย์หนึ่งมันจะมีเลขหามอยู่มื้อหนึ่งเด้อค่ะ ต่อไปเฮามาเบิ่งเลขตารางประจำวันจันทร์กันค่ะ งวดนี้นั่นน้องสิใส่ในตารางให้คือเก่าค่ะคุณพี่ เรียบร้อยค่ะคุณพี่ในตาราง แต่ว่าส่วนงวดเนี่ยเลขที่น้องฟันให้คือเลข 5 เลข 5 ฟันหลักหน่วยล่างคือเก่า มาแท้ๆ ส่วนโตเจาะน้องสิเจาะให้ในคลิปเด้อค่ะ เจาะให้ห้าโตแบบเก่า สำหรับงวดนี้ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาเบิ่งทุกคนเด้อค่ะ